ขยายธุรกิจเป็นผู้นำตลาดทัวร์โรงงาน วี ไอ พี กับ Bubulaalaa ผู้เชี่ยวชาญแหล่งต้นน้ำการผลิตในประเทศจีน
สวัสดีครับผมสิทธิ์นะครับก็พอดีได้โอกาสเจอคุณเคครั้งหนึ่งช่วงนี้ก็จะคุยกันบ่อยเราอ่ะเพิ่งกลับมาจากที่จีนกันแล้วก็พยายามที่จะดีลโรงงานให้ได้เนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็คุยกันตลอดแล้วก็เราก็ยินดีที่จะได้ดูแลคุณเคนะครับคุณเคก็เลยบอกว่าคุณเค
ครับ
happy คุณเคยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์
เราประสบการณ์ ก็ผมชื่อเคนะครับทำธุรกิจนำเข้าเกี่ยวกับพวกอะไหล่เครื่องยนต์นะครับคือผมเนี่ยที่ติดต่อเข้ามาทาง Bubulaalaa เนี่ยผมมีความตั้งใจนะฮะที่อยากจะไปดูโรงงานผู้ผลิตนะครับแล้วก็ได้ไปเห็นตัวสินค้าที่โรงงานเลยนะครับเพราะว่าผมมีความตั้งใจที่จะนำสินค้าเข้ามาเพื่อสร้างแบรนด์นะครับก็เลยติดต่อเข้ามา
ครับ อืม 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 อืมคือเดิมทีคุณเคก็มีแบรนด์อยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะต่อยอดธุรกิจแล้วก็มีแบรนด์ใหม่ที่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าอะไรแต่ว่าเขาก็เล็งๆแล้วก็มีการคุยกันมานานแล้ว
ครับ ครับ ใช่
ก็เลยแบบขออนุญาตคุณเคเล่าถึงประสบการณ์ที่ไปกับพวกเราครับ
ครับต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยผมเคยไป
อืม
ที่เมืองจีนนะนะ
อืม
จะไปลักษณะเป็นเหมือนทัวร์พ่อค้าแม่ค้านะครับเขาก็จะพาเราไปดูสินค้าซึ่งผมมองว่ามันเหมือนเราไปเดินตลาดขายส่งอะไรเงี้ยนะเราไม่ได้เจอโรงงานไม่ได้เจอผู้ผลิตโดยตรง
เออ เออ อืม
นะครับก็ครั้งนี้ก็เลยมีความตั้งใจว่าเราอยากจะไปละแล้วก็มาติดต่อหาผู้เชี่ยวชาญหาคนที่สามารถพาเราไปถึงโรงงานจริงๆได้
อืม
ประทับใจครับเราก็คาดหวังว่าเราจะได้ไปเจอโรงงานหรือว่าไปเจอเจ้าของโรงงานกับต้นทางการผลิตแล้วแค่นั้นเองแค่กังวลครับเพราะว่าจากการที่เราเคยไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังใช่ครับรู้สึกว่าตอนไปหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่คนที่นำไปเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเยอะเนาะเหมือนเราก็ต้องไปเจอกับคนขายเองซึ่งเราก็ไม่รู้คนขายคนนั้นอ่ะคือเจ้าของโรงงานจริงหรือเปล่า
อืม อืม ตอนแรกกังวลไหมฮะ ครับ อ่า อืม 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 อ่า เป็นยี่ปั๊วหรือเปล่าเป็นต้นน้ำไหม
ใช่ครับใช่แล้วด้วยข้อจำกัดเรื่องภาษาด้วยเรื่องประสบการณ์
ครับ ไปรอบนั้นได้อะไรมา
สำหรับนั้นต้องบอกว่าไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยจริงๆครับคือเหมือนได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปดูว่าเขาทำธุรกิจอะไรกันยังไงแต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับความต้องการ
อืม อืม อืม
ไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับเพราะเราไม่ได้ต้องการซื้อของมาเพื่อขายต่อแต่เราต้องการได้สินค้าที่เป็นต้นทางแล้วเราก็มาทำแบรนด์เองใช่ครับแล้วก็ทำการตลาดแล้วต้องเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ
อืม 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 ทำแบรนด์เอง อ่า
แล้วก็สามารถ supply ให้เราเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องด้วย
ครับอะไรที่ทำให้คุณเคเลือกมาทางคุณปุ๋ยฮะ
มีเพื่อนผมเนี่ยที่อยู่ในแวดวงธุรกิจด้วยกันเขาแนะนำว่าเขาที่มาที่ไปคล้ายกันเนี่ยไปจีนแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าเขาไปเจอ
อ่า อ๋อคุณปุ๋ยก่อน
คุณปุ๋ยก่อนนะก็แนะนำให้เขาเจอคนที่เชี่ยวชาญที่สามารถพาไปเจาะถึงโรงงานจริงๆได้
อ๋อ ครับเขาก็เลยแนะนำคุณเคมาอีกที
นะครับ ก็เลยแนะนำมาผมก็เลยไป
ครับ
search ในอินเทอร์เน็ตนะฮะทีแรกเนี่ยดูคลิปที่คุณปุ๋ยแนะนำก่อนนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช่คนนี้เขาน่าจะมีประสบการณ์จริงแล้วก็มีความชำนาญก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วก็ได้พูดคุยกัน
อ่า อ่า อืม อ่า ครับ
แล้วก็ยิ่งพอพูดคุยเนี่ยเรายิ่งรู้ว่าเออโอเคข้อมูลที่เขาให้เราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันชัดเจนนะ
อ่า ครับ แล้วได้ไปเจอต้นน้ำไหมฮะที่ที่ไปกันล่าสุด
ได้ ได้เจอต้นทางเลยตามที่ต้องการเลย
อืม อืม
นะครับ
เอ้ยไปจริงแล้วเป็นยังไง
ต้องเริ่มจากไปถึงสนามบินก่อน
อืม
นะครับจำได้ว่ามีน่าจะเป็นล่ามซึ่งก็เป็นคนคอยดูแลด้วยเนี่ยแหละเขามารอต้อนรับแล้วก็พาไปที่พักเนาะแล้วหลังจากเข้าที่พักเสร็จก็พาไปที่โรงงานต่อ
อ่า อ่า อ่าครับ
นะครับพูดถึงโรงงานแล้วผมเล่าให้นิดนึงตอนนั้นประทับใจมาก
อืม อืม
คือพอขับรถเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็มีป้ายชื่อ บริษัทเรานะ
อืม <laughs> คนจีนอะเนาะเออ
ตึกเลยใหญ่เลยนะ ใช่ครับใช่แล้วก็พอลงรถเสร็จก็มีผู้บริหารเขาแล้วก็มีทีม
อ่า
staff เขาเนี่ยมาคอยต้อนรับเรานะมีช่อดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยผมเรารู้สึกว่าผมเหมือนเหมือนเป็น
อ่าอ่า
วี ไอ พี เลยนะพอไปถึงโรงงานเขาพาเราไปนั่งทานอะไรกันก่อนเนาะ
<laughs> อ่า
แล้วก็ทำความรู้จักกันแนะนำกัน
อืม อ่า หลังจากที่เข้าไปละรู้จักกันละแล้วเขาก็มีเลี้ยงอะไรเราแล้วก็เริ่มคุยกันกิจกรรมตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อก็คือตอนนั้นเริ่มสนิทกันแล้วเนาะนั่งกินข้าวนั่งอะไรแล้วก็มีคุยกันบรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะครับเริ่มมีความเป็นกันเองทีนี้พอมาถึงในส่วนของการคุยเรื่องงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางที่
อ่า อืม อืมอืม อืม
Bubulaalaa เนี่ย
อืม
ได้มีการประสานกับทางเขาไว้ให้นะ
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรานะครับข้อมูลทั้งส่วนที่เป็น paper นะครับ
อืม อ่า ครับ
ทั้งส่วนที่เป็นวัสดุตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอย่างวัสดุสีนะครับรวม packaging หรือรูปแบบอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มันค่อนข้างตรงความต้องการของเราเลยใช่ไหมครับเขาก็สามารถที่จะ
มันจะ อืมสเปค อ่า ที่เราหาอยู่
support เราได้ทำให้การเจรจาทำให้การคุยงานเนี่ยค่อนข้างจะราบรื่นแล้วก็รวดเร็วนะครับเพราะว่าเขาเหมือนเขารู้ความต้องการของเราอยู่แล้วเราก็เตรียมสิ่งที่สามารถตอบคำถามให้เราได้
อืม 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 อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ run ไปได้ค่อนข้างจะเร็ว
ครับแล้วคุณเคไปดูรอบเนี้ยหลังจากรอบที่แล้วไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรรอบนี้การทำการบ้านไปแล้วไปเจอเขา
ครับ
คุณเคลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าโอเคไหมแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วไอเดียคุณเคนะตอนที่เจอเขาคุณเคดูอะไรเป็นการตัดสินใจ
อืมครับประเด็นแรกเนี่ยก็คืออย่างที่จับต้องได้ชัดเจนเลยนะคือเราไปถึงโรงงานจริงๆ
อืม อืม
นะครับเป็นโรงงานผู้ผลิตจริงๆเขาก็จะมีข้อมูล
อืม อืม
ที่มันตรงกับความต้องการของเราเนี่ยมารอเสิร์ฟไว้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นว่าทาง Bubulaalaa เนี่ยได้มีทางประสานไว้ล่วงหน้านะครับ
คุณเคที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องไปเกรงใจเขา
ผมว่าเรื่องความเกรงใจคือในในเรื่องของธุรกิจนะผมว่าทั้งฝ่ายเราทั้งฝ่ายเขาเนี่ยต้องเข้าใจแหละว่าไอ้ความเกรงใจมันใช้ตัดสินเรื่องของธุรกิจไม่ได้นะฮะเราก็ต้องดูความพร้อมและองค์ประกอบส่วนอื่นมากกว่านะครับ
อืม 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 อ่าแปลว่าคุณเคก็ไปอ่านเขาเหมือนกัน
ต้องไปอ่านเขาครับเพราะว่าคือโอเคเราไปถึงโรงงานก็จริงเนี่ยนะฮะเราเห็นข้อมูลนะครับทั้ง
อืม อืม อืม
paper ทั้งสินค้าทั้งวัตถุดิบอะไรที่เข้ามาให้เราดูเนี่ยเราก็ยังต้องมองลึกไปถึงว่า
อืม อืม อืม
ต้นตอของมันเนี่ยมันเป็นของโรงงานเขาจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะผลิตหรือว่า
อ่า
supply เราเนี่ยได้คุณภาพแบบนี้ตรงตามความต้องการนี้ไปได้ตลอดหรือเปล่า
อ๋องั้นแปลว่าคุณปุ๋ยเนี่ยก็คือพาคุณเคไปดูตัวเลือกอื่นมาแล้วถูกไหมหลายตัวเลือก
อ๋อใช่ครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสองสามโรงงานนะสองสามแห่งเพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบ
อ่าครับ ครับ
ซึ่งผมว่ามันเป็นแนวทางของธุรกิจอยู่แล้วครับเราคงไม่ได้ไปที่เดียวแล้วก็ไปดีลจบที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ก็คือไม่ใช่ภาพว่าไปคุยแล้วแล้วก็เอาของมาวาง
ครับ
แล้วก็เราเกรงใจเขาแล้วก็เลยต้องเซ็นซื้ออะไรเงี้ยอ่า
อ๋อไม่ใช่ครับอย่างนั้นทำธุรกิจไม่ได้
อ่า
อย่างนั้นทำธุรกิจไม่ได้นะฮะซึ่งผมว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมของการทำธุรกิจอยู่แล้วล่ะเขาก็ต้องเข้าใจแหละว่าลูกค้ามาลูกค้าก็ต้องดูหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ อ่า
สอง สามเปรียบเทียบใช่ไหมครับโรงงาน
ครับ ครับ
A โรงงาน B โรงงาน C นะครับโรงงานนี้ข้อมูลที่เขาให้มาเป็นยังไง
อืม อืม อืม
วัตถุดิบสินค้าที่นำมาเสนอเป็นยังไงโรงงานนี้ข้อมูลเป็นยังไงวัตถุดิบสินค้า
ครับ ครับ
เป็นยังไงเราเปรียบเทียบกันแล้วเราก็ต้องไปดูถึงหลังบ้านเขาด้วยนะครับ
ครับ อ่า
process การผลิตคุณภาพของการผลิต
ครับแล้วสุดท้ายก็ก็คือยังไม่ได้เซ็นวันนั้น
ยังไม่ได้เซ็นครับยังไม่ได้เซ็นแต่อย่างน้อยเราได้
อ่า
ranking แล้วเราได้ความเราเราได้ตั้งปักหมุดแล้วว่า
อ่า อ่า
A B หรือ C
ครับ
เราเลือกโรงงานไหน
ครับอันนี้ต้องบอกก่อนเผื่อใครไม่รู้ก็คือทางเราเนี่ยหรือทางคุณปุ๋ยเนี่ยเขาไม่ได้แค่พาไปแล้วก็ให้ลูกค้าเอ่อลอยแพแล้วก็ไปตัดสินใจเองเพราะว่าบางคนก็อาจจะเชื่อว่าลูกค้าเป็นคนรู้ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วในมุมของลูกค้าเองเนาะก็คือเขาเองก็คือต้องการผู้ช่วยถ้าหัวเดียวมันก็ไม่ดีคือสองหัวดีกว่าเนาะแล้วก็ช่วยกันดูว่าจากคนที่มีประสบการณ์เพราะว่าอย่างปุ๋ยเองเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์เป็นสิบปีอยู่แล้วเรื่องเรื่องการวิเคราะห์แล้วก็อยู่ในหลากหลายวงการอ๋อคุณเคก็คือให้คุณปุ๋ยเขาช่วยในการแบบรวบรวมข้อมูลตัดสินอ่า
นะฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ ช่วยเยอะเลยครับใช่ช่วยเยอะเลยเพราะเราก็ได้ข้อมูลแค่ว่าเราไปเห็นโรงงานเราไปเห็นตัวข้อมูลที่เป็น
อืม อืมอืม
paper ตัวอย่างสินค้าอะไรเงี้ยแต่ factor อย่างอื่นนะซึ่งเราไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเมืองจีนเลยทางคุณปุ๋ยเนี่ยให้คำแนะนำ
ครับ อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สถานที่ตั้งของโรงงานการโลจิสติกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ความพร้อมของโรงงานเขาในการที่จะทำการค้ากับเราเนาะเพราะมีเรื่องของเอกสารเรื่องอะไรเยอะแยะมากเลยซึ่งตรงนั้นต้องใช้คนที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญ
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ ครับแล้วสุดท้ายก็ได้
ได้ครับได้ได้หนึ่งในสามแล้วแหละ
อ่าแล้วดีไหมครับ happy ไหมฮะหลังจาก
ดีครับบอกเลยว่าดีแล้วก็ happy
งั้นเดี๋ยวรบกวนถามคุณเคที่ว่า success เนี่ยฮะที่ที่ดิวแล้วโอเคเรื่องของราคาเป็นไงบ้าง
อืม
อืม
ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมถือว่าประสบความสำเร็จมากนะฮะ
อืม
อย่างผมยกตัวอย่างก่อนหน้าที่ผมเคยสั่งสินค้ามาตัวหนึ่งนะราคากับการสั่งซื้อครั้งล่าสุดเนี่ยเชื่อไหมครับว่าต้นทุนเนี่ยลดลงไปเกือบ
อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
นะครับแต่ผมเคยสั่งมาหลอดหนึ่งสินค้าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะเหมือนกันคุณภาพเหมือนกันเลยเนี่ยผมเคยสั่งเข้ามาสองล้านแต่ว่ารอบเนี้ยผมได้ดีลมาแค่ล้านเดียวสินค้าคุณภาพเท่ากันวัตถุดิบเหมือนกันวัสดุเหมือนกันนะแล้วก็จำนวนเท่ากันเท่ากับ
อืม อืม
margin
แปลว่ากำไรก็เพิ่มขึ้น
กำไรผมเนี่ยใช่กำไรเพิ่มขึ้นครับโดยที่ผมไม่ต้องไปยุ่งกับราคาขายในเมืองไทยเลยนะ
เพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่ง อ่าครับแล้วเออนอกเหนือจากราคาแล้วมีเรื่องอย่างอื่นที่น่าประทับใจไหมฮะ
อืมอันนี้ต้องบอกว่าเป็น benefit เนาะที่ได้จากการไปดีลธุรกิจกับเขานะฮะเพราะว่าที่เมืองจีนเนี่ยถ้าคนที่ไม่รู้อาจจะนึกภาพไม่ออกนะแต่พอเราไปได้ไปสัมผัสแล้วผมเพิ่งเห็นว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยมันล้ำมากนะเทคโนโลยีเขานวัตกรรมอะไรต่างๆเขาเนี่ยโอ้โหไปล้ำมากซึ่งผมอยู่ตรงนี้บางทีผมบางอย่างผมไม่เห็นนะ
อืม ครับ ไปไกลแล้วอ่า ไม่เห็นเออ
พอไปถึงนู้นปุ๊บเราก็ได้เห็นว่านวัตกรรมเขาเทคโนโลยีเขาเนี่ยมันล้ำมาก
แต่ว่าคุณเคเริ่มมีไอเดียอย่างอื่นละ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเหมือน benefit อะครับพอเขาเห็นว่าเราเป็นคู่ค้าที่น่ารักกับเขาอะนะเวลาเขามี product ใหม่หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็ส่งให้เราดูก่อน
อืม ครับ อ๋อ
เออเขาส่งให้เราดูก่อนเราก็มีโอกาสได้รู้จักก่อน
วิทางงั้นก็จะเป็นผู้นำ
ตอนนี้ก็เกือบเกือบจะเหมือนเป็นผู้นำแล้วนะแล้วก็บางทีมันเหมือนเป็นธุรกิจตัวใหม่ที่เข้ามาโดยที่เรา
เตรียมตัวเป็นผู้นำ งั้นแปลว่า
ไม่ได้อยู่ในแผนของเราแต่เราได้รู้จักตรงนั้นก่อนแล้วก็เท่ากับเป็นโอกาส
อืม งั้นแปลว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยที่อุบอยู่เนี่ยคือเมืองไทยไม่มีไม่มีอยู่แล้วไม่มีใครเคยเห็นใช่ไหม
ก็ น่าจะยังไม่มีนะใช่ครับสำหรับตัวผมเลยผมรู้สึกว่ามันใหม่
เอางั้นแปลว่าแอบดิวงั้นงั้นกำลังจะไปอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าฮะ
แอบดิวอยู่แอบดิวอยู่ครับใช่ น่าจะเปิดตัวเร็วๆเนี้ย
<laughs> อ่า แล้วทีนี้หลายคนจะไม่รู้เนาะว่าคุณบูบูเนี่ยคือช่วยดูเรื่องประสานงานจัดซื้อด้วยทีนี้คุณเคก็เป็นคนหนึ่งนะที่พอหลังจากดีลอะไรเสร็จก็ใช้บริการเราหลังจากประสานงานจัดซื้อแล้วเนี่ยคุณเคก็ยังใช้บริการของ Bubulaalaa อยู่ขั้นตอนของการทำ process เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ในเชิงความรู้สึกอะไร
อ๋อในเชิงความรู้สึกก็ต้องบอกว่าหลังจากกลับจากเมืองจีนแล้วนะฮะกลับมาแล้วก็ยังต้องรบกวนให้ช่วยประเมินให้ช่วยวิเคราะห์ตัวคู่ค้าเนี่ยนะครับทางคุณปุ๋ยทางที่บริษัท
อืม
Bubulaalaa เนี่ยก็ยังช่วยดูแลในเรื่องเอกสารให้ผมด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งนี่ผมผมมองว่าสำคัญมากนะครับแล้วอย่างประเทศจีนเนี่ยถ้าใครเคยรู้จักเขาเนี่ยก็น่าจะพอรู้นะว่าเขาแทบไม่มีภาษาอังกฤษเลย
อืม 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 เขาเขาไม่คุยภาษาอื่นอ่า
ใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากไม่ว่าจะทั้งการสื่อสารไม่ว่าจะทั้ง
อ่าถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษเขาได้แต่ว่าสุดท้ายก็เขาก็จะคนโน้นคนนี้อ่าครับ
ก็ต้องมาจบที่ภาษาจีนครับใช่แล้วก็ผมมองว่ามันมีความสำคัญมากนะฮะก็ต้องรบกวนทางที่
อ่า
Bubulaalaa ได้ช่วยดูให้เรื่องของเอกสารเรื่องของการขนส่งเรื่องของการทำชิปปิ้งเรื่องของอะไรทั้งหลายแหละ
ครับ คุณเคลุ้นไหมฮะมีความเป็นห่วงมีความลุ้นว่าเอ๊ะจะได้ของไม่ได้ของหรือเอ๊ะจะมาเมื่อไหร่ตามดิวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
คือต้องบอกว่าหลังจากที่เราได้มารู้จัก Bubulaalaa แล้วได้ไปเมืองจีนกลับมาด้วยกันแล้วเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าผมไม่รู้นะผมผมมีความเชื่อมั่นในที่บริษัทเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยเพราะว่าหลายๆอย่างมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีความเป็นมืออาชีพจริงเชื่อว่าผมสั่งของกลับมาปุ๊บผมเปิด
อืม ครับ เออ
พี โอ ไปเนาะแล้วก็ให้ทางคุณปุ๋ยช่วยดูแลเรื่องเอกสารให้ผมก็ชิลๆเลยนะนอน
ครับ <laughs> ครับ
นอนรอแบบว่ารอแค่ของมาส่งอย่างเดียวแล้วก็โฟกัสงานตัวเองครับช่วงระหว่างนั้นผมก็ไปคิดเรื่องแผนการตลาด
ครบ อ่า อ่าโอเค
ต่อละไม่ต้องมากังวลตรงเรื่องจัดส่งเรื่องของอะไรละสบายใจแล้วครับถามว่าเพราะมันมีที่มาที่ไปที่มาที่ไปคือก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมไปกับทัวร์ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะครับแล้วตอนนั้นเราเคยสั่งของมา
สบายใจเลย ครับ อืม อ่าครับ ครับ
จริงๆก็หลายครั้งนะแล้วทีนี้มันมาแบบเขาเรียกว่ามาแบบเหมาๆอ่ะ
อืม
นะสิพอน่าจะพอรู้จักมั้งมาแบบเหมาๆที่ปัญหาก็คือว่าพอของมามาถึงมือแล้วเนี่ยมันไม่มีเอกสาร
อ่า อ่า
อะไรเลยไม่มีใบสำแดงไม่มีใบแจ้งเสียภาษี
อ๋ออันนั้นเสี่ยงมากนะเออ
อันนั้นเสี่ยงมากใช่เพราะว่าพอของมาถึงปุ๊บเนี่ยผมยังตกใจเลยนะเฮ้ยถ้าโดนจับหรือว่าโดนตรวจสอบอะไรขึ้นมาเนี่ยผมเดือดร้อนเลยเพราะว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเขาก็บอกว่าเออแบบเหมาๆมานะแล้วก็
ครับ อ๋อ เขาก็ปลอดภัยเขาก็ถูกต้อง
มันมีต้นทุนการขนส่งที่ค่อนข้างจะถูกเออครับแต่ว่าพอมันมาถึงแล้วเนี่ยทางฝ่ายที่เขาดูแลบัญชีว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีเอกสารตัวนี้ตัวนี้ซึ่งเราก็ตกใจว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับคนที่ทำธุรกิจอย่างเราแล้วก็ทำทุกอย่างต้องรับกฎหมาย
อ่า อืม ครับครับ ใช่ใช่ ถ้าหวยไม่ออกก็ไม่เป็นไรถ้าหวยออกที่เราก็หนักเลยเออ
นั่นน่ะสิครับ ใช่ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนที่เราต้องดีลกับโรงงานแล้วเราก็สั่งของล็อตใหญ่แล้วมันจะต้องเป็น
ครับ
long term business เนี่ย
อืม
เราก็เลยโฟกัสเรื่องของเอกสาร
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ถูกต้องซึ่งทางคุณปุ๋ยทางหัวล่าก็ช่วยดูแลตรงนี้ด้วยไง
<laughs> ครับ ครับยินดีมากเลยครับ
ก็เลยสบายใจครับ
ครับเห็นทางทีมงานเขาบอกว่าตอนตัดสินใจอ่ะคุณเคก็จะมีเรื่องซีเรียสอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับอันนั้นคือเรื่องอะไร
อ๋อแล้วถ้าซีเรียสเลยก็ต้องเรื่องความลับบริษัทแหละครับกลัวว่ามันจะรั่วไหลกลัวว่าข้อมูลที่เราไปติดต่อกับทางโรงงานเนี่ยมันจะไปถึงคู่แข่งเรา
ครับ อ๋อเพราะว่าเราเป็นคนกลางเราเป็นคนกลางที่พาคุณเคไปใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ล่ะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้สบายใจแล้วครับเพราะว่าเห็นมีเอกสาร
อ่า
ข้อตกลงเนาะให้เซ็นร่วมกันด้วย
มันจริงๆเราค่อนข้างใช้จรรยาบรรณในการทำงาน
อืม
แล้วก็เราไม่ได้กะว่าเราจะกินสั้น
ครับ
เรา จะทำธุรกิจแบบ long tail เราต้องการลูกค้าสบายใจอยู่กับเรานานๆแล้วก็เติบโตแบบค่อนข้างมั่นคง
ครับ อืม
เพราะงั้นเนี่ยรักษาความลับส่วนหนึ่งมันจะเป็นเรื่องของความเป็นคุณธรรมของเราเป็นจรรยาบรรณ
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยเพราะว่าเราใช้ความเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เราก็เราก็จะมีบรรทัดฐานหนึ่งว่าต้องเซ็นสัญญากันนะว่าเราจะไม่เปิดเผย
อืม ใช่ครับ ใช่ ข้อนี้ดีมากอย่างน้อยเราก็อุ่นใจละว่าคู่ค้าหรือ partner เราเนี่ยจริงๆเราก็เหมือนมาเป็น partner กันแล้วนะเอาใจใส่เรานะครับแล้วก็ซื่อตรงต่อกันผมว่านี่มันเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ
สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณคุณเคมากจริงๆแล้วก็คุณเคเขานัดกับทางเรามาอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ย
ยินดีอย่างยิ่งครับ ใช่ครับด้วยความยินดี
ครับแล้วก็สุดท้ายคุณเคอยากจะพูดอะไรกับคนอื่นที่เขามาในแนวทางคุณเคไหมฮะ
ก็คือในมุมของธุรกิจนะฮะเรามีอะไรดีๆเราก็อยากจะบอกกันนะครับจะให้ไอเดียว่าอะไรที่เราไม่ถนัดอะไรที่เราไม่เชี่ยวชาญเราให้คนที่เขามีประสบการณ์หรือให้คนที่เขาชำนาญเนี่ย
อืม
เข้ามาช่วยจัดการดูแลให้ดีกว่าครับนะแล้วเราก็เอาพลังงานของเราเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของงานของเราแล้วก็ไปทำอะไรที่มันล้ำไปข้างหน้าละเช่นตอนนี้ผมสั่งของเข้ามาพอกลับมาผมทำออเดอร์เสร็จปุ๊บผม
อืม
นั่งรอของเข้ามาสบายใจละแล้วผมก็เอาเวลาช่วงนั้นไปโฟกัสในเรื่องของการที่จะวางแผนการตลาด
ท่านใดสนใจติดต่อ Bubulaalaa ได้เลยค่ะ